สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมดักกี้เองครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครน่าเล่น น่ารีหาตอนช่วงแรกๆของการที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ โซเอเผ่ามนุษย์มานะครับ โซเอ rank S นะครับ ซึ่ง skill แต่ละ skill ผมบอกเลยครับว่าดีมากๆ งั้นเรามาดู skill แต่ละ skill ของเขากันเลยนะครับ เริ่มจากนี่ครับการโจมตีปกติจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดู skill ต่อไปของเขานะครับ skill combo นะครับ skill combo ของเขานะครับ ถ้าหากศัตรูติดสถานะซัดล้ม เราจะพุ่งไปทำ damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะซัดลอย แล้วก็เราจะได้ร่างแยกมาหนึ่งร่างนะครับ skill พรสวรรค์ skill แรกนะครับ เริ่ม turn มา turn แรกเราจะสร้างร่างแยกมาสองร่างนะครับ แล้วก็ร่างแยกจะมี stack เป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเรายิ่ง up มันก็จะยิ่ง stack ก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ ส่วนอีก skill คือในหนึ่ง turn เราจะไม่ได้รับ damage หนึ่งครั้งนะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปลอง combo ลอง damage ของโซเอกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเป็นส่วนของเอ่อการจำลองมันเรียกว่าอะไรวะ เอาง่ายก็เรียกดัน อี พี แหละ <laughs> เพราะว่าผมจะเอาไปอัพ อี พี อัพตัวละครเยอะเลยครับ ส่วนดัน อี พี ขั้นห้าก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอฟาร์มขอทำอะไรก่อน ก่อนเริ่มเกมทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ จัดทัพจัดทัพก่อนครับ จัดตำแหน่งจัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จัดคอจัดตำแหน่งของอะไรให้เรียบร้อย ผมจะให้ริมารุไปยืนฝั่งซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ผมจะให้กาบิลไปตีไปไล่แทงฝั่งตรงข้ามยับยับนะครับ ก็ทีมผมจะจัดประมาณนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คคอกันนะครับ ผมจะให้เป็นริมารุสายฮิวนะครับ แล้วก็ผมไปได้พรสวรรค์แถวที่สองมานะครับ คือก่อนริมารุจะโจมตีมันจะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> อ่ะโจมตีปกติผมจะเปลี่ยนเป็นฮิวเลือดแล้วกันนะครับ นี่ฮิวเลือดฮิวร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage โอเค พร้อม ยืนยันเตรียม ผมจะเปิดเป็น auto ไปเลยนะครับ เพราะว่า บางทีผมไปกดผมก็กดไม่ทัน skill นี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ต้นเกม damage ได้ ร่างเงาจะของโซเอจะมาสองร่างนะครับ แล้วก็หลังจากที่โซเอไป combo เสร็จ ก็จะได้ร่างเงาเพิ่มอีกหนึ่งร่างนะครับ ไอ้กาบิลของเรา skill พิฆาตเปี้ยง โดนแค่สี่พันหก กาบิลเอาไปไล่แทงดีกว่านะครับ กาบิลเราโดน combo แล้วคงไม่ตายหรอกมั้ง dungeon อี พี แค่ ขั้นที่สี่นะครับศัตรูติดหลบหลีก แต่ว่ากาบิลของเราก็ยังไปไล่แทงได้ครับเพราะว่ามันมี skill ติดตัวของเขานะครับ แบบนี้ครับ นี่ริโมรุฮิวขึ้นแล้ว ดูร่างปลอมเรา มันรับ damage ด้านหน้าได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะทำ damage ได้ดีเช่นกันครับดูครับ สามพัน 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 ติดขี้สี่พันตายเลย ไปคุณปู่ปาดทำ combo โซเอ ก็จะ เพิ่มร่างเงาขึ้นมาอีกนะครับ รอดูรอดู ฝ่ายตรงข้ามโดนชิออนตีตาย โซเอไม่ไปได้ไม่ไม่ได้ทำ combo เพิ่มร่างเงาเลย ตัวนี้ครับผมจะให้โซเอดูดูดู skill ที่ห้าของเขา อ่าเพลิงดาวตก อ่าโดนร่างโดนร่างเงาเรา สับมาเลยสับร่างเงามาเลย โอ้ skill เพิ่มเกาะว่ะ <laughs> เพิ่มก็เพิ่มมาเถอะ รอดูรอดูโซเอ บอกเลยทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ซึบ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 โอ้ <laughs> ตายหมดตายหมด เป็นไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชม โซเอ ulti ทีเดียว ตายยกทีม เย็ดเค เดี๋ยวผม เอาอีกสักตาแล้วกันนะครับ ทีมกับคอผมก็จะใช้ทีมเดิมกับคอเดิมเลยนะครับ ไปเลย ไปเปิด auto นี่ครับเห็นไหมต้นเกม เริ่มเริ่ม turn มา turn แรกของเกมเราจะได้ร่างแยกมาสองร่างนะครับ ทำคอมถ้าทำ combo เสร็จเราก็จะได้มาอีก ได้มาอีกหนึ่งครับนี่ครับพุ่งขึ้นมาแล้ว skill พิฆาต พี่ สี่พันหกเหมือนเดิมกาบิล ฝ่ายตรงข้าม อ่า combo กาบิลอีก <laughs> ไม่ตายหรอก นี่ แทงสวน แทงสวน แล้วก็แทงสวน เอาไม่ตาย ชีออน ไปตี ริมุรุฮิว เปี้ยง ตีร่างเงาเข้ามา ตีร่างเงามาเลย หนึ่งร่างเงาร่างเงาไล่แทง ตาย ไปคุณปู่คุณปู่ทำคอมโบไปเลย เอ้า ผมลืมปิด auto โซเอผม ulti ฟรีแล้วนี่ โอ้ โอบิโล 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 โอโบโลมูนสแลด <laughs> ชื่อแม่งอ่านยากจริงนะแต่ละท่า เรียบร้อย ดูโซเอผม <laughs> โอ้ ไม่น่าเลย นะริมารุ ไปริมารุ สายฟาทมิน ใส่หัวพวกมัน มา เริ่ม รอบที่สอง นี่สายฟ้าทมิน เพียง โดนไปตัวละเจ็ดพัน หนูฝนดาวตกใส่โซเอผมอีก มาสับร่างเงาอีก โห ไอหมูเพิ่มเกาะ กาบิลไล่แทง สองพันห้าสามครั้ง ยังติดคียังติดคีด้วย ดู ขนาดติดคียังแทงหมูไม่เข้าอ่ะ แต่ว่าโซเอผมอันติทีเดียวตายหมดนะ คิดดู นะริโมรุฮิวร่างปลอม สับร่างปลอมมา คอมโบร่างปลอมมาเลย ดูครับร่างปลอม ร่างปลอมมันดีนะครับ แต่ว่ามันจะไปแพ้ เออ ไปแพ้ตัวไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เบบี้มารุ คือเบบี้มารุคาร์ดเออะโคตรแพ้เลย เพราะว่าร่างปลอมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น เบบี้มารุมันแรงครับ <laughs> หนูร่างปลอมไล่แล้ว มาโซเอ ulti ไปเลย น่าจะไม่พลาด ทีเดียวน่าจะหายหมด เคล็ดเงาก้นแห่ง โซเอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดู หายหมด <laughs> โอ้โห โซเอ เอ็ม วี พี มันน่าจะมีระบบบอกว่าแต่ละตัวทำ damage ได้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของเซตอุปกรณ์ ผมจะมาบอกอีกทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็หาของอยู่นะครับ หาของไปทำเซตอุปกรณ์อยู่นะครับ เช็คดูหน่อยสิ มีเคลียร์ด่วนไหม ไม่มีวะลองให้ริมารุกดกด reset ดู จะมาไหม ไม่มา ลองตีตีไปแล้วกัน มาตัวนี้โดน combo แรงขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ให้ชีออนกระโดดทุบแล้วก็โผล่ฟันน่าจะตายแล้ว สกันแอคแท็ก เรียกง่ายๆค้อนทุบหัว เปี้ยง ดูปู่ คุณปู่ไล่แทงจบ นี่หล่อเท่เออแต่เซตสีม่วงว่ะ เซตสีส้มผมว่ามันก็ออกออกง่ายอยู่นะครับ แต่ว่า เออ ก็ออกง่ายอยู่แหละ <laughs> อันนี้เป็นหุ้มเกาะ หุ้มเกาะใช่ไหมวะ เดี๋ยวเรา ให้กาบิล ให้กาบิลไล่แทงตอนต้นเกมแล้วกัน เปิดมาให้กาบิลไล่แทงแล้วก็ตายไปให้หมด อ่ะ จัดแบบนี้เลย <laughs> คุณปู่มาไว้หน้า กาบิลไล่แทงหกครั้ง เก้าครั้ง น่าจะตายหมดแหละ เพิ่ม damage ซะขนาดนั้น ดู เปี้ยเปี้ย เปี้ยงเปี้ยง ไล่แทง ไล่แทง ตายจบ ดูจะได้ของทองไหม เฮ้ย ของส้มดิเออได้มาหนึ่งเซต ที่เกาะนินจาผมก็ได้ต้องการอยู่พอดีนะครับ จะไปให้กาบิลนี่แหละ ถ้ากาบิลใส่เกาะนินจามันก็ จะเพิ่มการโจมตีปกติอีกหนึ่งครั้งนะครับ สุ่มสุ่มสุ่มเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมรับภารกิจรายวันก่อน นี่ครับ เรามาดูเซตที่ผมใส่ณตอนนี้ก่อนครับ ณตอนนี้นะครับ ผมใส่ ผมใส่แค่ ไอเซตละสองอันนะครับ ให้มันเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆนะครับตอนนี้ ซึ่งเพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะ ทำเซตมันเสร็จตอนไหนนะครับ โซเอ เพราะว่าผมต้องไปทำ เซตของกาบิลก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบด้วยนะครับผม ไปละ บาย